ต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ ประจำปี 2026 Isuzu KB 74 ผลงานชิ้นเอกที่นิยามความหมายของพละกำลังความแม่นยำ และสมรรถนะใหม่ นี่ไม่ใช่เพียงรถกระบะแต่เป็นคำประกาศถึงความเป็นเลิศทางวิศวกรรม และดีไซน์ทันสมัยที่ผสานรวมสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับสไตล์อันประณีต KB 74 สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นกระจังหน้า อันดุดันท่วงท่าอันทรงพลังและไฟหน้าเลดที่โดดเด่น มอบความรู้สึกเหนือระดับบนท้องถนนขณะที่เส้นสายที่ลู่ลมบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง และความหรูหราอีซูซุได้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้ขับขี่ชื่นชอบในรถซีรีส์ KB สู่อีกระดับสำหรับปี นี้ 2026 เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับการตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV สุดหรูมากกว่ารถกระบะที่ใช้งานหนักห้องโดยสาร ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดด้วยวัสดุระดับพรีเมียมพื้นผิวสัมผัสนุ่มสบาย และห้องนักบินดิจิทัลสุดล้ำ ที่ให้คุณควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้วพร้อม ระบบเชื่อมต่อครบครันทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สาย ให้คุณเชื่อมต่อได้ทุกที่ทุกเวลาเบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเพื่อความสบายในการขับขี่ระยะไกล พร้อมเบาะนั่งที่นุ่มสบายและเบา หนังให้เลือกใช้ทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกสบายยิ่งขึ้น ฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวลยิ่งขึ้นแม้บนเส้นทางขรุขระ ใต้ฝากระโปรง Isuzu KB 74 ปี 2026 ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซินเจเนเรชันใหม่ออกแบบมาเพื่อมอบทั้งพละกำลังและประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตรรุ่นล่าสุด ให้แรงบิดที่น่าประทับใจสำหรับการลากจูง และบรรทุก พร้อมรักษาความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมพิสูจน์ให้เห็นว่าพละกำลังไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยประสิทธิภาพ KB74 ยังมีระบบขับเคลื่อน4ล้อขั้นสูงช่วยให้สามารถพิชิตเส้นทางที่ยากลำบาก และทางลาดชันได้อย่างง่ายดายไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองบนถนนบนภูเขาหรือในชนบทรถบรรทุกคันนี้ก็พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายได้อย่างมั่นใจ ความปลอดภัยคือหัวใจสำคัญของ KB74 ใหม่ พร้อมชุดฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะที่ช่วยปกป้องคุณและผู้โดยสารในทุกโค้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดบอด